ครับ สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของ ภาพการเคลื่อนไหวนะครับ ในตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ เคลื่อนไหวบวกลบค้าเขานะครับ มาเริ่มที่ในส่วนของตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ ปิดดีดตัวขึ้นนะครับ แตะระดับสูงสุดในรอบกว่า สี่ สัปดาห์นะครับ โดยตลาด ได้รับปัจจัยบวกนะครับ จากการ พุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็กลุ่มเหมืองถ่านหินนะครับ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ เป็นภาพของการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ หลังราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ดีนักลงทุนยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นนะครับ ก็จำกัดการปรับตัวขึ้นของดัชนีนะครับ สุดท้ายแล้วฮั่งเส็งนะครับ บวกเล็กน้อยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ทิศทาง ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ดัชนีนิกเกินะครับ ร่วงลงในเมื่อวานนี้เนื่องจาก นักลงทุนเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ จากความวิตกว่า อาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในสหรัฐเร็วขึ้นนะครับ หลังพาเวลได้ รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานเฟดในสมัยที่สองนะครับ ตัวดัชนีนะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ปรับตัวลง นำโดยหุ้นกลุ่มเครื่องมือช่างตวงวัดนะครับ กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มบริการ มาที่ดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ปิด ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ ขณะที่นักลงทุนก็รอดูผลของการประชุม นโยบายการเงินของธนาคารเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งจะมีการแถลงในวันนี้นะครับ เวลา ช่วงเช้านะครับ ดัชนีนะครับ ปรับตัวลงไปเล็กน้อยนะครับ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทิศทางตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ เป็นการปรับตัวลงนะครับ กว่า สามร้อย จุดในเมื่อวานนี้นะครับ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนนะครับ หลังจากดัชนีดีดตัวขึ้นในช่วงแรกนะครับ หุ้นกลุ่มพลังงาน ดีดตัวขึ้นสวนทางตลาดในเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนีนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ก็ ปิดฟื้นตัวนะครับ โดย เป็นการฟื้นตัวหลังติดลบ สี่ วันติดต่อกันนะครับ หลังได้แรงหนุนจากการที่หุ้นกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคมนะครับ พุ่งขึ้นแต่ตลาด ปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ที่ย่ำแย่ลงในยุโรปนะครับและแนวโน้มที่จะดำเนินการมาตรการจำกัดอย่างรุนแรงเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดนะครับ ดัชนีนะครับสองร้อยปรับตัวลงปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับบวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบของเศษนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แดกเยอรมันนะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ดาวโจนส์นะครับปิด ปรับตัวลงในเมื่อคืนนี้นะครับหลังบริษัทจดทะเบียนรายใหญ่ซึ่งรวมถึง Nordstrom นะครับและ Gap Incorporated นะครับเปิดเผยผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาดนะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ นะครับปิดในแดนบวกโดยได้ปัจจัยหนุนจาก แรงซื้อหุ้นกลุ่มอสังหาและกลุ่มเทคโนโลยีนะครับดาวโจนส์ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ทิศทาง ด้านการเคลื่อนไหวของเซ็ตในเมื่อวันนี้นะครับก็ ช่วงเช้านะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับนำโดย การปรับขึ้นของหุ้นกลุ่ม พลังงานนะครับแล้วก็กลุ่มแบงค์นะครับแต่ว่า พอขึ้นทดสอบแถวจุดสูงเดิมบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับก็ เริ่มโดนแรงขายทำกำไรนะครับแล้วก็ยังมองเป็นแนวต้านสำคัญอยู่นะครับสุดท้ายแล้วเหลือปิดบวก เล็กน้อยประมาณ สามจุดสี่ จุดนะครับหรือว่าบวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านในส่วนของ ตัวแนวโน้มในวันนี้นะครับก็มอง จะเป็นภาพของการพักตัวนะครับหรือว่าแกว่งในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับหลังเมื่อวานก็ ขึ้นทดสอบจุดสูงเดิมบริเวณ หนึ่งหกห้าแปด นะครับแต่ยังขึ้นทะลุไม่ได้นะครับแล้วก็มีแรงขาย ทำกำไรออกมานะครับแต่ว่าในภาพรวมแล้วก็ยังมองดัชนีอยู่ในช่วงแตะระดับหรือมีโอกาสขึ้นทะลุผ่านจุดสูงเดิมได้อยู่นะครับปัจจัยหนุนหลักก็มาจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับจากการเปิดประเทศนะครับด้านแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งหกสี่ห้า นะครับที่คาดยังเป็นจุดรองรับได้นะครับ